เอ๋ปารีณาก็วันนี้ดูข่าวบอกสะโพกพัง นะสะโพกพังเพราะอะไรเพราะมันจะใกล้ครบกำหนดที่ต้องไปพบปปช.นะไปแก้ข้อกล่าวหาที่โดนข้อหาเรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเท็จวันนี้เอ๋ไปไง นะแจ้งผู้สื่อข่าวเลยสะโพกพัง นะครับ พอมีใบรับรองแพทย์ก็เป็นไงต้องไปพบปปช.ไหมก็เลื่อนได้ แสดงให้เห็นว่าเพื่อนผมก็เก่งนะ ทศพลเพ็งส้ม ทนายความรามคำแหงนี่รุ่นเดียวกันเนี่ยพรรคพวกกันเนี่ย นะแสดงว่าเพื่อนเรานี่ไม่ธรรมดาเนี่ยทนายเอ๋เนี่ยนะ ใบรับรองแพทย์ไปหมอบอกว่าต้องอยู่อีกนานเอ๋เนี่ย เนื่องจากสะโพกพัง อุ้มลูกหนักแล้วไงเห็นดูข่าว ก็ฝากเอ๋นะวันนี้ผมไปราชบุรีไม่เจอ ท่านสสปารีณานะ นะก็ รักษาสุขภาพนะ หายไวๆนะจะได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ปปช. <laughs> นะทศพลเพ็งส้มนะทนายเอ๋ปารีณาเนี่ยรุ่นเดียวกับผมเนี่ยก็บอกว่าคดีเอ๋ปารีณาเนี่ยมัน ไม่มีความผิดหรอก เป็นผู้บริสุทธิ์ชัดเจน ถ้าเพื่อนพูดอย่างนั้นเพื่อนต้องพาลูกความรีบไปมอบตัว แล้วรีบบอกปปช.ว่านะลูกความผมไม่ผิดเลยทศพลไปบอกปปช.นะรีบส่งฟ้องเลย อยากพิสูจน์ความจริง นะครับ นะครับอยากพิสูจน์ความจริงพาไปเลยบอกปปช.นะไปทั้งป่วยๆเนี่ยนะแบกหามเอ๋ไปเลยนี่เอ๋นอนอยู่เนี่ยพาเอ๋ไปเลยนี่ผมให้ความเป็นธรรมกับคุณเอ๋นะเพราะคุณเอ๋ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะครับนะก็นี่ก็เล่าสู่กันฟังสบายๆนะคุณเอ๋เนี่ยมันลีลาอะไรเยอะนะ คราวที่แล้วพอโดนตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาก็ไปไงนู่นนะส่งอะไรกฤษฎีกาตีความอ้าวตอนนี้มาปปช.บอกมีมูลแล้ว นะผิดจริยธรรม ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเท็จตอนนี้ไปใบรับรองแพทย์ลีลาแกไม่ธรรมดาเขาบอกแล้วเอ๋นี่เป็นคนฉลาด ไม่ใช่คนโง่ เชื่อผมนี่คนที่บอกว่าเอ๋โง่เนี่ยหรือเอ๋เอ๋อเนี่ยไอ้พวกนั้นคือโง่ ไม่ทันเขาเป็นคนฉลาด เอ๋เป็นคนฉลาดไม่ใช่คนโง่ ดูเหมือนเอ๋อาเอออาแกก็เล่นมุกอะไรแกไปเลยสุดท้ายแกก็เป็นไง ไม่ไปพบปปช.นะครับถึงเวลาแกดูแล้วไม่น่าจะไปแล้วแกต้องขอเลื่อน นะ นักการเมืองนี่มันพลิ้วไหวอ่ะ นะต้องเป็นนักการเมืองเนี่ยมันต้องแบบไงต้องพลิ้วอ่ะ นะบางคนก็เรียกว่ากระล่อนไม่อยากอย่าไปพูดเลยตรงไปนะบางคนก็บอกตอแหลก็อย่าไปพูดเลยมันดูหยาบ อย่าพูดเลย นะพูดเราเป็นคนพลิ้วแล้วกันฟังแล้วมันดูสุภาพหน่อย นะฮะ คนรวยจะไปจับมาติดคุกได้ไงมันยากมันจับที่ไหนเพราะมันรวย นะ เวลาใครจะมาจับผมอย่ามาจับกูนะเพราะกูรวย คือรวยตังค์แม่งเยอะ พอตังค์แม่งเยอะปุ๊บเนี่ยโอ้โห นะก็หาตัวไม่เจอ นะพอตังค์เยอะไม่รู้ตัวอยู่ไหนบอสอยู่ไหนบอกพี่ด้วยเดี๋ยวพี่จะไปจับมันหาตัวยากเพราะแม่งรวยกับอีกประเภทหนึ่งก็คืออะไรเส้นใหญ่ บุกลุกป่า นะก็ยังไม่ฟ้อง อีกรายก็ ศาล ฎีกาออกหมายจับบุกลุกป่า50 ปี นะบุกศูนย์ประชุมที่พัทยาอีก4 ปีเป็น54 ปีเป็นอดีตสสพรรครัฐบาลตอนนี้ก็หาตัวไม่เจอเพราะอะไรเพราะแม่งใหญ่ เส้นแม่งใหญ่พอเส้นแม่งใหญ่ปุ๊บไงแม่งเกิดความเหลื่อมล้ำ มีหมายจับก็เท่านั้นนะ ศาลออกหมายจับมาก็ทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะแม่งใหญ่ เพราะแม่งมีเส้น หายังไงก็หาไม่เจอเพราะเส้นแม่งใหญ่จะมองไม่เห็น นะหายากหายตัวได้ นะบุกลุกป่าก็ถ้าแม่งเป็นสส ถ้าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลก็โอ้โหยากครับ จบที่โรงพัก หรือไม่แม่งก็จบที่อัยการและยิ่งล่าสุดมีคำวินิจฉัยอัยการสูงสุด53บอกนะไอ้เรื่องลักษณะบุกรุกเนี่ยที่พังงานักธุรกิจคนหนึ่ง ซื้อที่ดินมาครอบครองสุจริตรังวัดสุจริตอะไรต่างอัยการสูงสุดมีคำวินิจฉัยว่าอะไร ขาดเจตนา เขาไม่อาจรู้ได้เขาครอบครองสุจริตเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ ครอบครองเกาะต่างๆเหล่านี้แถวภูเก็ตพังงาอะไรต่างๆเนี่ย พอต่อไปแม่งก็หลุดหมดเพราะมีคำวินิจฉัยของอัยการสูงสุดเนี่ยปี63ที่ออกมาว่าการครอบครองต่างๆนั้นครอบครองต่อจากผู้อื่นมาเพราะฉะนั้นจึงขาดเจตนา นะครับ ว่าขาดเจตนาก็เป็นไงก็ไม่ต้องรับโทษทางอาญาก็จบ เรียบร้อยเพราะฉะนั้นโอ้โห ไอคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทโรงแรมที่แม่งอยู่บนยอดเขารวยๆมันถึงไม่กลัวไง เพราะมันมีคำวินิจฉัยในอัยการสูงสุดล่าสุดมาแล้ว ว่าถ้าเราซื้อที่ดินจากคนอื่นมาแล้วครอบครองโดยสุจริตเนี่ยแล้วก็มาขอออกโฉนดขอเอกสารสิทธิ์เนี่ย เราสุจริต เราไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ นะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นป่าสงวนเราไม่รู้ว่าเป็นเขตอุทยานเราไม่รู้ว่าเป็นป่าชายเลนเราซื้อต่อเข้ามาเพราะฉะนั้นเราขาดเจตนาเราก็เป็นไงก็หลุดอีกไงเพราะฉะนั้นไอ้โรงแรมอะไรต่างๆที่พี่น้องถามว่าแม่งไปสร้างบนภูเขาอะไรอะไรตามเกาะตามแก่งอะไรพวกนี้แม่งก็เอาอะไรไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จบ ขาดเจตนาไงก็ทำอะไรมันไม่ได้พวกเราเลยต้องไปไงชู3 นิ้ว นะครับ เราก็ต้องไปสนามหลวง สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคนไปพังป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ผิดหรือครับ ไปทำอะไรไปเจาะปูนเจาะอะไรต่างๆที่สนามหลวง มีความผิด นี่เขาถามไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะพี่แป๊ะผบ.ตร.ใกล้จะเกษียณแล้ว เขาถามมาคนที่ไปขีดเขียนทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติน่ะมีความผิดไหม <laughs> จับได้ยังใคร นะใครเป็นคนพาพวกไปประท้วงตรงนั้นแล้วก็ไปทำลายป้าย บางคนก็ส้นตีนถีบป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติจับได้ยังคนร้ายเป็นใคร นี่ผ่านมากี่ปีแล้ว นะครับแล้วก็เนี่ยไอ้ที่เขาไปเจาะสนามหลวงนี่มีความผิดร้ายแรงไหม แชร์แล้ว นะครับเดี๋ยวดูนะอะไรอะไรกันแม่หลายเรื่องหลายราวนะวันๆนี่วันนั้นก็เล่นเสียงสดเลยเนี่ยไม่ได้ ใช้อะไรไมค์เมยอะไรไม่รู้เป็นหาอะไรก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวดูนะ มีคำถามอะไรก็นะ ว่ามา อะไรอีกวะหมดแล้วยังวะเนี่ย คดีบอสไม่เห็นมีความคืบหน้าทั้งที่รายงานไปแล้ว อ๋อวันนี้นายกเขาแถลงข่าวแล้วนายกเขาบอกว่าเขาแถลงข่าวแล้วครับว่า ให้เวลา7 วัน ไปออกหมายแดงระหว่างประเทศไล่รีบนำตัวมาเข้าคุกโอ้โหนายกพูดจริงจังเลยอัยการก็สั่งฟ้องแล้ว นะ2 ข้อหาหลักๆประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็อะไรนี่ เสพโคเคนนายกวันนี้แถลงข่าวทำหน้าจริงจังเลย ต้องดำเนินการภายใน7 วัน ออกหมายแดงระหว่างประเทศเอาตัวมาลงโทษโอ้โหรายงานทุก7 วันโอ้โหฟังแล้วแบบครับ โอ้โห ตำรวจยืนนี่ครับ ปฏิบัติ ดูในหลัง7 วันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม7 ปียังเอาตัวมาไม่ได้เลย แล้วฝากท่านนายกนะให้อาจารย์วิชาไปสอบสวนมานะเขาบอกนะมีอัยการต้องรับผิดชอบ3 คน แล้วก็ตำรวจอะไรช่วยกันเนี่ยทนายเนี่ย นะที่ช่วยกันแบบ ทำให้คดี ในบอสเนี่ย สั่งไม่ฟ้องเนี่ย จะเอาคนมาลงโทษได้ไหมมีทั้งอัยการมีทั้งตำรวจทั้งนายรวมหัวกัน นะทำความเร็วรถจาก177เหลือไม่ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เอามาติดคุกสิ ขนาดนายกสั่งอาจารย์วิชาอาจารย์วิชาก็สอบสวนมาแล้วไม่ต้องรับผิดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเมื่อไหร่จะติดคุกล่ะ นะเอาจริงหรือเปล่าท่านนายก เอามาติดคุกเลยทั้งอัยการตำรวจทนายเนี่ย นะ ประชาชนเขาตั้งคำถามในงานเนี่ยวิ่งเต้นล้มคดีต้อง มีคนรับสินบน นะมีทั้งทนายทั้งตำรวจทั้งอัยการโอ้โหรวมหัวกันเนี่ยทำความดีเลย <laughs> บอกแม่งทำความชั่วกันไงฟ้องอีก คือยุคนี้มันมีทั้งทนายมีทั้งตำรวจทั้งอัยการที่เป็นคนที่ประเภท เป็นคนไม่ดีมัน มีคนบางคนทนายบางคนตำรวจบางคนอัยการมันมีหมดในวงการเนี่ยพวกรับวิ่งเต้นรับอะไรทนายดังๆที่เจ้าของเฟซบุ๊กนี่ก็มีรับวิ่งเต้นอัยการมีเทปส่งเทปเสียงคดีก็ยังอยู่อัยการยังไม่ส่งฟ้อง โอ้โหวิ่งเต้นอัยการเลยนะเอาไปแก้ฟ้องอัยการบ้างอะไรต่างโอ้โห พวกเนี้ยมัน ยังอยู่ได้อะทำไมนะพวกแปลกนะพวกวิ่งเต้นล้มคดีแต่ละคนที่ใส่เข็มขัดในตัว H เลยนะเฮอร์เมสอะไร ไอ้พวกนี้แม่งรวยนะไอ้พวกวิ่งเต้นล้มคดีไม่ว่าทนายตำรวจอัยการมันรวยชิบหายใช้ชีวิตหรูหรา เพราะอะไรเพราะเงินแม่งได้มันแบบสกปรก บิดเบือนกระบวนการยุติธรรม ช่วยเหลือพ่อค้ายาวิ่งเต้นช่วยเศรษฐีทำดำเป็นขาวอะไรต่างๆเนี่ย วันนี้นายกก็บอกนะครับว่า7 วันต้องรายงานพูดเสียงดังฟังชัดเลย นะ ชาติหน้าจะจับนายบอสมาลงโทษในประเทศไทยได้ไหมพี่น้องว่า ผมว่าชาติหน้าก็ยังไม่มีปัญญาจับมันนะเพราะมันรวย นะครับ